สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนคุยกัน จะให้มาดูดอกไม้สวยๆอีกละ มาดูของสดชื่นก่อนเนาะ สีโอรสค่ะ อันนี้บานเย็นสะพรั่งกับสีส้ม สีโอรส สีเหลือง สีโอรส สีขาว อันนี้ไม้ด่าง ดอกด่าง อันนี้สีม่วงค่ะ ชมพูม่วง นี่หางแดงแจ๊บ อันนี้เหลืองกับส้มค่ะ สวยงามมาก ขาวกับบานเย็น อันนี้ สีโอรส สีเหลือง สีบานเย็น อันนี้ก็ชมพูอ่อนๆนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องจะออกเป็นสีอะไรนะคะ ชมพูอ่อนๆ เหลือง ส้มค่ะ ส้มเต็มเลยค่ะ สวยมาก เธอเพิ่งออกดอกนะกระทงเนี้ย ละลานตาเลยค่ะ ไม้แขวน ตอนนี้นางสะพรั่งกันสวยมาก อ๋อ กล้วยไม้นี้ดอกสีนี้เห็นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แขวนเรียงรายกันอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งคุยกันบนสวนหย่อมเรานะคะ สองข้างทาง แวะชมสองข้างทาง ขึ้นมานะคะ ดอกเข็มสวยงามมาก พุทธรักษาสีส้มนั่นค่ะ พุทธรักษาสีแดงกำลังจะออกเลย สวยมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะคะ